ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สามเรื่องการหนีบาปก,การปฏิบัติตนเรื่องการหนีบาปนี้แต่ว่าจะรอพูดให้จบรอคำอธิบายให้จบบันดาท่านพุทธบริษัทก็จะใช้เวลาจะใช้เวลามากเกินไปจะรำเคาญในการปฏิบัติคือคอการรับฟัง ขอนำมาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้ามาพูดให้เข้าใจเสียก่อนองค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำบรรดาท่ทพพุทธบริษัทไว่ว่าถ้าต้องการแยกพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ต้องเกิดในแดนนี้ทุกชาติไปจนกว่าจะเข้านิพพานสมเด็จพระิชิตมานให้ทรงตัดสัญญ์ทังสามประการคือหนึ่งสก,กายยติทิให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายของเราคราวนี้ เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิท้งสีมีนรกเป็นต้นหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศกนลทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือขหมดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของพระธรรมคำสั่งสอนเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอย่างยิ่งเมื่อนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วตัดความสงสัยที่เรียกว่าวิจิกิจฉาได้แล้วข้อที่สามก็เป็นศีลปตปรามาตคือปฏิบัติในสินให้ครบถ้วนทุกรายการด้วยความเต็มใจการปฏิบัติสินครบถ้วนสำหรับประวัติ มีสินห้าใช้ได้แน่นอนถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทสิบด้วยถ้ามีทั้งสินห้ามีทั้งกรรมบทสิบอย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งในชาติปัจจุบันและสัมบราญภพถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจา้าทรงยืนยันว่าท่านทั้งหลาย เมื่อตายแล้วจากชาตินี้ก็ดีหรืออีกกี่ชาติก็ดีจะไม่พบคำว่าบายภูมิเลยการเกิดเป็นสนรกก็ดีเป็นปรีก,ก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีไม่มีสำหรับท่านไมต่สัตว์เดฉันก็ไม่เกิดในแดนนั้นเจียวเวียนไหวาตายเกิดเฉพาะการเกิดเป็นคนเป็นทวัด,ดาหรือพรหมเท่านั้นขอยย้ำอีกนิดหนึ่ง เผื่อว่าท่านหลายจะไม่ฟังไม่ถนัดในการที่จะพ้นอบายภูมิสีได้คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายตั้งใจไว้ว่าก่อนจะตายเราปฏิจปฏิบัติเพิ่มกอเป็นการพ้นจากอบายภูมิสี่เือยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าก็ทมแลรัตอาเรยสงวยความจริงใจและเต็มใจ พระครวตมีสินห้าบริสุทธิ์ใช้ได้แต่ว่าให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทตรสิกด้วยจะดีมากเะเป็นคนที่มีความสุขที่มีความเสน่ห์มากในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่าอาบายภูมิทั้งสี่ตามที่กล่าวมาแล้วไม่มีอีก ตอนต้นนี้ขอย้ำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบเพื่อว่าจะไม่ต้องคอยพูดจบคอยพูดจบนี่เรื่องมันมากตอนนี้ไปก็มาพูดเรื่องการบุคคลที่ปฏิบัติทำตนไม่ทรบแต่บังเอิญไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปนรกใครไม่ชอบหรือมั้ง เป็นว่าเอาไปสวรรค์ไปพรมธโลกได้ก็แล้วกันแต่ว่าการกลับมาเกิดนั้นไม่แน่นอนบางทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วแต่กลับลงมาหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมก็ไม่พักสู่พระเทวดาหรือพรหมแล้าไม่พักที่มนุษย์เพราะสายการ,รที่เป็นุ้ศนในการก่อน ที่ทำมาในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นบาปอกุศลพาตนพุ่งหลาลงอเวีจีมนรุกไปบ้างลงนรกขุมอื่นบ้างเป็นเปรตบ้างแปรสุรกายบ้างเป็นสตริฉันบ้างอย่างนี้ก็มีรวมความว่าถ้าทำตนไม่คบก้ทนตามที่กล่าวมาแล้วแต่เป็นความดีพอที่พาตนไปสวรรค์ได้แต่ก็ไปได้แน่แต่ลงมาที่ไม่แน่ ไม่ใช่ยค่ค้างที่มนุษย์แอบอาจจะไปค้างที่นรกก็ได้เปรก็ได้สุริยไกก็ได้สติสันก็ได้บางท่านลงมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกันแต่กรรมรมชั่วเก่าทํานําผลตนใจตนทาให้กาเกิดสร้างบาปอกุศลตายจากความเป็นคนลงไปอเวจีมานรกตอนนี้ก็มีมาก รื่ความว่าถ้าบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายจะหนีนรกกันจริงๆก็คอยปฏิบัติตนเราต้องสามไดการตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปก็ของดเรื่องที่จะพูดถึงพุทธานุสติไว้ก่อนตอนนี้ไปก็อย่ขอนำเอาเรื่องเบาๆที่เป็นอารมณ์พุ่งคือไม่ขาดสินห้า ไม่ขาดสารณาคมคือไม่ทำลายพระพุทธเจา้าไม่ติเตียนพระพุทธเจ้าไม่คัดค้านพระธรรมไม่ทำลายพระสงฆ์และก็ไม่ได้ทำลายศีลแต่ว่ามีอารมณ์ฟุ้งทำตนให้ไปเกิดในอบายภูมิมีกายจะเป็นสัตย์รันบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์ใหญ่บ้างเป็นสัตว์เล็กบ้างเป็นต้นสำหรับคนที่มีความปฏิบัติดีอย่างยิ่งนี่ขอนำที่ไม่เกี่ยวกับศีลเดี๋ยวจะหาว่าคุณละเมิดคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่มีศีลที่อย่างจะต้องลงนรก ที่ปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งต้องลงนรกมันก็ไม่แน่เหมือนกันเอาเรื่องเบาๆมาที่ไม่เกี่ยวกับการปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่เกี่ยวกับการทําลายศินแต่ว่าลงนรกเอามาคุยโ่กันฟังก่อนเพื่อเป็นความรู้ขบรมดาสาวก,กองค์สมเดชชินวร ทั้งนี้ก็ต้องนำประสูตรมาคุยกันจะดีไหมลูกหลานตัวเล็กๆยิ้มแป็นบอกว่าดีครับดีเจ้าค่ะความจริงที่พูดนี่มีคนนั่งฟังอยู่ด้วยนะแล้วก็เลยบันทึกเสียงไว้ให้มันพอกับเวลาเของที่จะฟังกันสามสิบนาทีนิทานเรื่องนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่านิทาน แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเขียนในบาลีเรียกว่าพระสูตรพระสูตรก็คือนิทานนิทานก็คือพระสูตรแต่นิทานในพระสูตรเป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเรื่องหลอกๆไม่ใช่โกหกมดเท็จเอาเรื่องจริงมาพูดกันเนื้อความมีอยู่ว่ามาองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสดาสัมมาทมพทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบระมครูแสดงวธรรมธทีสนาสอนบรรดาเต็นพุทธบริษัทให้พ้นจากความทุกข์คนที่มีความเคารพพระเจ้าจริงจังมากอย่างยิ่งคนหนึ่งแต่ความจริงมีหลายคนมีมาก แต่ท่านบุญนี้คณะนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆหนึ่งในจำนวนที่มีคนดีจังหลายหลายคนนั่นคือพร,ระเจ้าประสีนติโกศลประสัตว์ของเมืองวิอของเมืองราชเอกขาโทษมันนึกชื่อเมืองไม่ออกสียแล้วนะ พระเจ้าประสีนที่กรลองค์นี้มีความเคารพในองค์สมเด็จทศทศกัตฐ์อย่างยิ่งต่อมาองค์กัปพัญญาที่มีน,มนมามว่านมามณีกาพระนางมณีกานี้ก็มีความเคารพอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนางมณีกานี่เป็นบุคคลที่มีความประพฤติมีความปฏิบัติดีมากยากที่บุคลบคลอคื่นจะทำได้ คือว่าคําน้อยคําใหญ่ที่เป็นคําไม่ดีไม่เคยพูดการกระทําเล็กกระทาน้อยกระทาใหญ่การกระทําไม่ดีทางกายไม่เคยทําอารมณ์ใจเขาว่าน,นางเต็มไปด้วยอารมณ์ของกุศลเคยถวายอธิษฐานแกองค์สมเด็จพระทศกัณฐ์อิสถานนี่เป็นทานนี่มีปัญทานใหญ่ยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ จะมีคนถวายอุทิศฐานครั้งเดียวในชีวิตและคนที่จะถวายอุทิศฐานได้นั้นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้แก่พระนางมริกาเทวีพระนางมริกาเทวีนี่เป็นคนดีอย่างประเสริฐมีจริยานิ่มโนนเรียบร้อยมากไม่เคยทําความชั่วมาก่อนก็เหมือนก็บผพาขาวไปสดุดุดกองทั้งผืน ดังเอ,อินถ้าไปเพื่อนอะไรนิดหนึ่งจุดเด่นมันก็ปรากฏขึ้นเรื่องราวก็มีว่าในคืนหนึ่งเวลานั้นเขายังไม่เขายังมีไฟฟ้าเขายังไม่มีไฟฟ้ากันท่านนายก็นอนกับพร,ระเจ้าประสิทธิโกศลคือนอนกลางคืนก็ดับไฟมันก็มืด ต่อมาพน,นางปวดปัสสาวะขอพูดภาษาชาวบ้านใช้ราซาศัพท์ก็ใช้กับเขาก็ไม่เป็นอย่าลืมว่าพระเจ้าประเสริฐนที่โกศลอยู่เมืองพาราณสีเมื่อกี้มันมนึกไม่ออกเขาทุกคนปวดจําด้วยพน,นางจะไปใส่ปัสสาวะบังเอิญเท้าวขวาเขาพน,นางสะดุดพระบาทคือเท้าของพระราชาสวามีเขา้า เพียงเท่านี้เลยบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพน,นางเสียใจมากคิดว่าตัวเองทําความชั่วมากอากาศพน,นางมีความเคารพพระราชสวามีคลาย,ลายพระคลายพระราชบิดาหล่อราชาสักหน่อยก็เรีวยกว่ามีความเคารพผัวเหมือนพ่อเสียอ,อกเสียใจแสดงการเศร้าโศกพระเจ้าประเสียนในที่โกศลก็สอบถาม ว่าเสียใจเรือร่องอะไรก็ปรางกฎพระพนางเล่าให้ทราบพระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะหนาจจาักใจไม่มีอะไรเป็นความผิดถ้าคิดว่าเป็นมีความผิดฉันก็กภยยัยใหยแต่ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเลยเพราะเจตนาไม่มีแต่ถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง และก็หนูหน้อยที่นั่งฟังอยู่โรดทราบว่าพันนางบรณิกานะ่ดีมากเันา็ผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งผืนแต่บางเอิญมีคนอามึกสีดำแลือสีแดงไปแต้มเขานิดเดียวผ้านาะสะอาดทั้งผืนมึกแต้มนิดเดียวมันก็มีจุดเด่นเห็นจุดชั่วเห็นจุดเปื่อยเห็นมา ไม่เหมือนกับผ้าที่มีความสกปรกโกสโครกถ้าหมึกไปแต้มน,นิดๆหน่อยหน่อยมันจะมองไม่เห็นสีมันต้อมสุกปรกอยู่แล้วเหมือนกับคนที่มีกายสุกปรกมีวาจาสุกปรกมีใจสุกปรกถ้าไปกระทบกระทั่งเท้านิดเดียวเท่านั้นจะไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดดีไม่ดีซ้อมผัวซ้อมเมียเล่นโกโก้ยังไม่มีความผิดยังมองยังมองไม่เห็นความผิด แต่ความจริงมันผิดความจริงมันชัว่วแต่ความชั่วที่เขาทําเป็นปกติมันสูงกว่านั้นจริงมองไม่เห็นว่าผิดแต่ว่านางมริกานี้มีจิตคิดไว้เสมอจิตใจเศร้าหมองหน้าตาในช่ำชื่นมาพบพระราชาสวามีแต่ว่าอยู่คนเดียวทุกทีพน,นันก็มีการสลดใจหนักใจร้อนใจคิดโตทำความผิด อย่างนี้ตะบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต่อมาเมื่อวาระเข้ามาถึงท่านานางทรงไบชนคือป่วยไข้ไม่สบายเมื่อเวลาใกล้จะตายจิตก็ปฏิวัติคิดว่าเรานี่เลวเหลือเกินเราเท้าไปสะดุดเมื่อบายเขาทวสวามีเข้าเรามันชั่ว จิตใจเศร้าหมองคือจิตใจเขานึกถึงตัวตว่าตัวเลวนิเกี่ยวบรรดาเทพูกโดยสัตว์นี่ต้องจำนางก็ตายจากความเป็นคนอาศัยความดีในด้านบุญกุศลมีความครบบิดามันดาพอใจในการให้ทานมีความครบระราชสวามีค่าบิดาร่างกายของนางก็เป็นนางฟ้าทั้งตัว เครื่องประดับปัรดาก็เต็มเมือเต็มยศมานาฟ้าทั้งหมดเอปรายกดว่าเพราะอาศัยอารมณ์ชั่วหนึ่งห้องใจนิดหนึ่งพาว่านางนี้ไปนรกก็ไม่ทราบวระคุมไหนเหมือนกันไม่ทราบว่าบาลีบอกว่าขุมไหนตอนนี้มันนึกไม่ออกนี่นั่งคุยกันนี่ไม่ได้นราเสือมากลารนึกไม่ออกว่นานรกขุมไหน ตามบาลีหมดนั้นท่านบอกว่าเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชาสวามีแสดงว่าเวลานอนนะ่าก็จะนอนข้างขวาแล้วก็ไสเขาสา้าไปทราบเอาเท้าที่สะดุดเท้าพระสามีนะั้นไปแย่อยู่ในไฟนรกสิ้นเจ็ดวันของมนุษย์แต่ความจริงนะรกแต่ขุมนี่วันเวลามากเหลือเกินแต่นั่นแย่แค่เจ็ดวันของมนุษย์ นรกขุมที่มีอายุน้อยที่สุดอย่างสันชีพนรกท่านบอกว่าต้องใช้เวลาเก้าล้านปีของเราเทียเท่าวันหนึ่งของเขาฉะนั้นเอาเท้าเข้าไปแย่ในไฟนรกแค่เจ็ดวันมนุษย์ถ้าในเมืองนรกจะรู้สึกแย่แป๊บเดียวก็จะยกขึ้นมาเท่านั้นเองมันเร็วมากเทียบเวลากัน แ้าเวลาของเรานี่ปาเข้าไปเจ็ดวันเพราะอาศัยที่จิตกลุ่มหรเศร้าหมองไม่ได้ทำชั่วคิดว่าชั่วทำกำไรเรากำลังใจของตัวให้เศร้าหมองคิดว่าเราเลวนี่แล้วเท่านี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายจงจำคำสอนสอนองค์สมเด็ดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสตัดว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสามอย่างหนึ่งสพัพพปาปัจจัยกรรนังองค์ทรงแนะนำว่าทุกคนจนละจากความชั่วทุกประเภทละทั้งกายละทั้งวาจาและละทั้งใจสองกุลสรสูประสัมปทา จงทําแต่ความดีคือกายก็ทําดีวาจาก็พูดดีทั้งใจก็คิดดีสามพระจิตตะโยธปันนังทําจิตให้ฟ่องใสจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสแลอารมณ์เศร้าหมองตาตะรวมความข้่องใจปดไปจากใจนึกไว้แต่ในด้านของความดี สมเด็จพระจินสีสอนดำการอย่างนี้เป็นหลักสูตรในพระพุทธศาสนาถ้าทําได้อย่างนี้จริงๆคําว่านารกเป็นต้นจะไม่พบกับท่านเลยแต่เรื่องนี้ก็ไปิน,น,นที่น้าเสียนใดที่ว่านางมณิกามีความประพฤติดีประพฤติชอบเรื่องกายกรรมวิชีกรรมมนโนกรรมคือทําด้วยทางกายพูดด้วยวาจาคิดด้วยใจ แต่ในที know, so ่ส so so ุดพรอก่อนยะตายพ่อนางก็ประจำจิตเศร้าหมองมันนึกถึงว่าตัวทําชั่วตัวความผิดทําผิดอย่างนี้จิตก็เศราหมองแค่นี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทต้องตกเอาแขยยขาแล้วเท่านิดหนึ่งแค่ตาตุ่มไปแย่นันรกทึงเจ็ดวันมนุษย์ทุกท่านที่รับฟังยาคิดว่าเจ็ดวันมันไม่ร้อนนะแล้วมันไม่หนัก ตามธรรมดาก็ไลยเค้าถ่านของทุกที่จุดแดงๆแย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งแล้วถ่า้ขบุรีแย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งไม่ใช่สะดุ้งแล้วก็หายร้อนหายเจ็บมันยังร้อนมันยังเจ็บต่อไปไมื่อาดึงเอาทุกหรแล้วมรีออกไปแล้วชั้นใดทุกข์กระรทมัยเขาบรรลมาามดีก,กาเจ็ดวันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เมื่อพระนางมาดีกามีความดีขนาดน,นั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระพุทธกวันคือพระพุทธเจ้กาก็ประทับอยู่ในเมืองพาราณสีในเมืองราชสวามีของพระนางพระนางก็อยู่ที่นั่นอันนี้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัตวว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นพระหันอยู่ต้งเยอะ แต่บางคนก็จะมาดา่าเพราะทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ช่วยพระราหันจึงไม่ช่วยเขาทาขนาดหนักหนามากกบบับุคคลใดๆคนอื่นใดไม่สามารถจะถวายธิสฐานได้แต่พระนางมริกาทําได้ขนาดนี้แล้วทําไมสมเด็จพระจินสีจึงไม่ช่วยอย่าย่องไปดา่าพระพุทธเจ้าเขา อย่าย่องไปบรรณาระธรรมคำสอนสอนเขาสมเด็จพระสัมมาทัมพิทธเจ้าและจะต้องย่องไปด่าพระอริอยสงฆ์เข้าบาปจะหนักแต่ด่ายะธรมานี่คงไม่เป็นไรเพราะเพราะพระประเภทนี้นี่ความดีมีน้อยแต่ความดีมีน้อยคนดา่ามีโทษก็คงมีโทษน้อยจะน้อยหรือไม่น้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะไม่มากเท่ากัอรหันต์แล้วก็ถามว่าท่านเป็นพระอะไรก็ต้องตอบญาติโยมที่นั่งฟังโปรดทราบอาตมาขอตอบตรงตรงตรงไปตรงมาว่าเป็นพระที่บวชในพระพุทธศาสนามีความเคารพในองค์สมเด็จตัวสัมมาทิพย์เจ้าเคารพในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มี มาในพระไตรปิฎกญาติกระถาแลาาา้วก็มีความเคารพในศีลตามสมงฆ์ในความดีประเภทนี้พระพุทธเจ้าจะจัดไว้แค่ไหนไม่ทราบเ็าคิดว่ายังไม่มีใครเคยแต่ไม่พระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งให้เป็นประสดาบันนี่วพระพุทธเจ้าไม่มาตั้งให้เป็นมรสดาบันก็ยัไม่ไมก็คงไม่ได้เป็นสิกิธาคามี เรื่อนาคามีหรือพระอรหันต์นี่การเป็นพระอัยเจ้า,า,จาท่านตั้งกันั่เปล่าเนตมาไม่ทราบแต่เคยพบในพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจีนาศีมัสเีจจบมีคนมาลุกทำมาพิสมัยบาย้างเห็นโวงตายเห็นธรรมบ้าง คือเข้าใจในธรรมถึงธรรมเป็นวสุดาบ้างสีทาคามีบ้างอนาคามีบ้างมีบ้างปารันบ้างแล้วพระพุทธบาลีก็ตกว่าเวลานี้เทศจบคนบรรลุเท่าไหร่การบรรลุอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตั้งหรือเปล่าแา่มาก็ไม่ทราบก็ขอยืนยันได้เพียงว่าอาตมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่คือ ดีเล็กๆน้อยๆกระจุงกระจิ๋มไม่มากเกือบมองไม่คปยเห็นเท่านั้นและนก็อีกราการหนึ่งที่พระเยโอตันได้นั่นคือเวลานี้ก็แก่มากแล้วเรื่องความแก่ถ้าเอาถือว่าความแก่เป็นความดีความดีประเพื่อนนี้ก็จะไม่ยอมทำจะเพิ่มพูนความแก่ขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าจะตาย ญาติโยมที่หลายที่ตั้งฟังก็ต่างคนต่างยิ้มยิ้มแล้วก็จะไปนึกถ่าธรรมาเป็นพระอารียเจ้าขั้นสูงขั้นเสริงขั้นสูงขั้นต่ำอย่าไปคิดก็ไม่เคยบอกใครบางทีก็มีคนย่องย่องมาตั้งให้ไม่กันก็ตกใจขอโทษแต่อย่าตั้งเลยในความเป็นพระอารียเจ้าเรามาคุยกันในฐานะพี่น้องกันเองก็เหมือนกันเวลานี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่แล้ว สานาทีเสร็จเสร็จก็ขอคุยกับบรรดาญาติชมนเป็นสาวกก็องค์สมเด็กพระบรม,มโลกอัเชษว่าขึ้นชื่อว่าอบายภูมิคือผลของความชั่วก็จงอย่าไปคิดอยู่ว่าเราจะต้องตกนรกเป็นต้นเพราะหนึ่งการทำลายศีลสองไม่เคารพพระพุทธเจ้ากระทำบพระอาียสงและปรามมทในท่านเท่านั้น ที่พระเจ้าทรงตัดเป็นพระบาลีพุทธภาสิทธวจิตเตสังคีริเตท,ทุกติปาติกังขา่านกล่าวว่าบุคคลใดนก็อย่าตายก็อย่าตายถ้าจิตใจเศร้าหมองคือเมอร์ไม่ผ่องใสคคาว่าเศร้าหมองนี่ารมณ์ไม่เกาะบุญสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไม่เกาะคือไม่นึกยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมหรือพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึง่ง หรือไม่นึกถึงทานการให้มไม่นึกถึงสิ่งที่เคยรักษาไม่นึกถึงเทศที่เคยฟังถ้ารมใจไม่คิดถึงอย่างนี้จัดถ้าไปคิดเรื่องที่เป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึง่งอย่างพระนางมันมันพระนางมริก,กานี่สิ่งที่คิดความจริงมันไม่ใช่บาปคําว่าบาปนี่ก็แปลว่าความชั่วถ้าแกล้งเอาเท้าไปเตะเท้าของพระราชาสวามีนี่เธอชั่วแน่ แต่ว่านางอเมริกาไม่ได้ตั้งใจทําอย่างนั้นไม่ไตั้งใจและก็ไม่ได้ทำด้วยมันไปสะดุดเองเข้านิดหนึ่งในบรรดาแต่บริษัเทเพียงเท่านี้ท่านนายก็ต้องตกมารกสักเจ็ดวันตกนรกแค่ตาตุม่มและแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทุกข์กรวมความเมื่อของบรรดาแต่บริษัทหลายระมัดระวังและจิตใจให้มาก ที่สมเด็จพระพุทธีพระพ่าเจ้าสอนให้ใช้อนุสติคือตามนึกถึงความดีอื่นนึกยอมรับนักืีพระพุทธเจ้าหนึ่งยอมรับนักือพระธรรมหนึ่งยอมรับนักือพระอริยสงฆ์หนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติพยายามนึกถึงที่เราสิ่งที่เราต้องปฏิบัติพยายามระมัดระวังให้ครบถ้วน นึกถึงทานการบริจาคนึกถึงความดีของเทวด,ดานึกถึงความตายที่จะเข้ามาถึงนึกถึงอารมณ์ของนิผพานอย่างนี้เป็นตน้นอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาแต่พุทธบริษัทไม่ม้แต่เบาทั้งทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตบอกว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในการก่อนจงอย่าตามนึกถึงมัน นึกที่ทำดีที่ทําไปแล้วเท่านั้นผลของความดีจะส่งผลให้ไปสุขเข้าไปเกิดบนสวรรค์ได้เวลานี้มองนาฬิกาหรือเวลาไม่ถึงเสี่ยวของนาทีสําหรับในตอนที่สามนี้ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้เวลามันหมดขอสาวก้อง,องสมเด็จพระรมสุขค,คือสัมมาธัมพิเจ้าทุกท่าน จงมีเดยความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิทพรชัยทั้งสี่แบิการมีอายุวันณะสุขภาระและปฏิพานหากท่านเพึ่งประสงค์สิ่มใดก็คอยได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจนทุกเกิการสวัสดี